ราตรีนี้คุณพร้อมจะฟังเรื่องผีที่กัดกินหัวใจไปพร้อมๆกันหรือยัง เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นความจริงที่ผมเคยเผชิญหน้ามาด้วยตัวเอง เรื่องของกระดิ่งจีนจับต้องไม่ได้ดังทุกคืน ย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อน ผมย้ายไปอยู่บ้านเช่าหลังเก่าในซอยลึก บ้านหลังนั้นเงียบสงบจนน่าขนลุก ตั้งแต่คืนแรกที่ก้าวเข้าไป ผมได้ยินเสียงกระดิ่งแว่วมาแต่ไกล เสียง กริ๊ง กริ๊ง เหมือนกระดิ่งลมที่แขวนอยู่หน้าบ้าน แต่บ้านหลังนั้นไม่มีกระดิ่งลม ทุกคืนเสียงกระดิ่งจะดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนเหมือนมันดังอยู่ข้างหู ผมพยายามตามหาต้นตอของเสียง หรือทุกซอกทุกมุมของบ้าน แต่ก็ไม่พบอะไรเลย เหมือนเสียงนั้นมันมาจากที่ไหนสักแห่งที่มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ คืนหนึ่ง ผมตัดสินใจเฝ้ารอ รอให้เสียงกระดิ่งดังขึ้นอีกครั้ง และเมื่อมันดังขึ้น ผมก็รีบวิ่งออกไปตามหา เสียงนำผมไปสู่ห้องใต้หลังคาที่ถูกปิดตาย ผมพยายามเปิดมัน แต่ประตูไม่ยอมเปิด เหมือนมีใครบางคน หรืออะไรบางอย่างกำลังขัดขวางผมอยู่ ผมออกแรงผลักจนสุดกำลัง ในที่สุดประตูก็เปิดออก สิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมแทบหยุดหายใจ ในห้องนั้นมีเพียงกระดิ่งจีนเก่าแก่แขวนอยู่กลางห้อง กระดิ่งที่สั่นไหวเองได้อย่างน่าประหลาด ผมพยายามเอื้อมมือไปจับ แต่ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัส ภาพหลอนก็ถาโถมเข้ามา ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดจีนโบราณ ผูกคอตายอยู่ใต้กระดิ่ง อย่าแตะต้อง มันเป็นของฉัน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู ตั้งแต่นั้นมา ผมก็ย้ายออกจากบ้านหลังนั้น แต่เสียงกระดิ่งยังคงตามหลอกหลอนผมอยู่ทุกคืน แม้แต่ตอนนี้คุณได้ยินมันไหม กริ๊ง กริ๊ง หรือว่ามันไม่ใช่แค่เสียง แต่เป็นสัญญาณเตือนว่ามีบางสิ่งกำลังตามคุณมา เรื่องราวของกระดิ่งจีนยังไม่จบแค่นี้ และผมจะกลับมาเล่าให้คุณใหม่ ในค่ำคืนที่มืดมิดกว่านี้